ท่ามกลางความผันผวนแบบนี้รู้ไหมว่ามีประเทศหนึ่งที่ได้ประโยชน์นั่นก็คืออินเดียแต่ทำไมต้องเป็นอินเดียวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะประเด็นหนึ่งที่ตลาดพูดถึงและมีภาพกดดันตลาดลงทุนทั่วโลกนั่นก็คือเรื่องของสงครามการค้าแต่มีอยู่ประเทศหนึ่งค่ะที่ดูเหมือนว่าน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้และตลาดพูดถึงกันอยู่นั่นก็คืออินเดียค่ะ วันนี้เราก็เลยชวนทางคุณนิวสรวิทย์ซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนอินเดียมานั่งพูดคุยกับเราในรายการค่ะสวัสดีค่ะคุณนิว
ครับ
ค่ะ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะว่าตลาดอินเดียดูมีความน่าสนใจแล้วก็มีคนพูดถึงอยู่เยอะเลยตอนนี้วันนี้เราอยากจะมาชวนคุยกันนิดนึงว่าถ้าในเชิงมุมมองการลงทุนหรือว่าเอาลุคที่เรามีต่ออินเดียค่ะมีเรื่องอะไรที่น่าจะหยิบขึ้นมาคุยกันบ้างค่ะ
ถ้าเรามาดูอินเดียนะครับ ตั้งแต่ทรัมป์ประกาศ reciprocal tariff นะครับ อินเดียโดนน้อยกว่าประเทศอื่นอย่างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม จีน หรือไต้หวันนะครับ อินเดียโดนไปที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยโดนใน rate ที่สูงกว่านี้มากนะครับ อันนี้คือก่อนที่ทรัมป์จะมีการ reverse tariff นะครับใน ninety day pause แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจของอินเดียนะครับ คือถึงแม้จะโดน tariff เนี่ยเขาเองก็ไม่ได้พึ่งด้านการส่งออกมากเท่าประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนามบังกลาเทศก็เอง อินเดียเนี่ย export to จี ดี พี อยู่แค่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยอยู่ใน rate ที่สูงกว่านี้มากนะครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ถามเพิ่มไปอีกนิดนึงว่าอย่างประเด็นที่มีเรื่องของสงครามระหว่างอินเดียกับปากีตรงนี้เรามองยังไงอะคะ
เราถ้าเราดูในอดีตมานะครับ อินเดียกับปากีสถานเนี่ยก็มีการฮึดฮัดกันมาสักพักแล้วนะครับ เป็นหลายสิบปีแล้วที่เขามีการสู้รบกันไปมานะครับ แต่ทุกครั้งเนี่ยสามารถมีการจบสงครามได้ ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ ครั้งนี้มีการยิงกันไปยิงกันมา แล้วก็มีการฮึดฮัดกันนะครับ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย conflict ทั้งหมดก็สามารถจบได้ภายใน สาม อาทิตย์
กำลังจะบอกว่าเรื่องนี้ที่มันเข้ามามันอาจจะเป็น noise ที่กระทบกับภาพการลงทุนระยะสั้นแหละเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะคลี่คลายขึ้นงั้นอันนี้เป็นความน่าสนใจอันแรกก่อนละกันว่าเอาลุคที่เรามีต่ออินเดียในเชิงความที่เขาไม่ได้เอียงไปทางใดทางหนึ่งก็กลายเป็นผู้ได้รับประโยชน์ไปแต่ทีนี้มีเรื่องที่สองที่อยากจะชวนคุยอย่างภาพเศรษฐกิจของประเทศเขาเองอย่างเงี้ยค่ะเรามองว่าเอ๊ะมันยังไปต่อเหมือนที่ตลาดคาดหวังแค่ไหน
จริงนะครับ มันมีภาพ macro ที่สำคัญของอินเดียนะที่หลายๆคนก็จับตากันอยู่ก็คือเรื่องเงินเฟ้อนะครับ
อืม
ซึ่งเงินเฟ้อของอินเดียเนี่ยถ้าเรามาดูในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็มีการลดลงอยู่เรื่อยๆเลยนะ ซึ่งปัจจัยหลักที่ส่งผลให้เงินเฟ้อลดลงเรื่อยๆเนี่ยก็มาจากเรื่อง food inflation นะครับ
อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าถั่วหรือว่าข้าวหรือต่างๆของอินเดียเนี่ยครับก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อของอินเดียพุ่งขึ้นสูงนะครับ แต่ว่าเราก็เห็นว่าเทรนด์เนี้ยมันก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลงต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งมันส่งผลดีต่อเศรษฐกิจอินเดียนะครับ เพราะว่า อาร์ บี ไอ นะครับหรือว่า Central Bank ของอินเดียเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้นะซึ่งในปีนี้เราก็คาดการณ์ว่าก็จะมีการลดต่อเนื่องนะครับในในช่วงกลางถึงปลายปีครับ
โอเค งั้นในเชิงของภาพเศรษฐกิจเนาะ เงินเฟ้อก็ดูจะต่ำ ซึ่งมันก็ทำให้ตลาดดูกดดันน้อยกว่าประเทศอื่น ตัวธนาคารกลางเองก็มีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ย ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการผ่อนคลายแบบหนึ่งงั้นก็ทั้งสองเรื่องเป็นปัจจัยที่ดีกับภาพของการลงทุนในตลาดอินเดีย แต่อาจจะไม่ใช่แค่นั้นไหมถ้าเรากลับไปมองที่ จี ดี พี มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเรื่องของ spending ของภาครัฐ ซึ่งเท่าที่ผ่านมาเราก็จะพอได้ข่าวอยู่เรื่อยๆว่ารัฐบาลทางฝั่งอินเดียมีการใช้จ่ายกันค่อนข้างเยอะ มุมมองภาพเนี้ยของปีนี้หรือปีหน้าค่ะ เรามองว่าการใช้จ่ายของภาครัฐอินเดียเนี่ยจะยังคงสูงอยู่ตามเดิมไหมคะ
คือถ้าเราได้ติดตามอินเดียมาในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับในรัฐบาลโมดีเนี่ยเขาก็ได้มีการสร้าง infrastructure ต่าง ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟถนน airport นะครับแล้วก็มีแผนที่จะอัปเกรดแล้วก็สร้างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับในการกระตุ้น จี ดี พี อินเดียนะครับก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่าง ๆ ให้ประเทศนะครับแล้วถ้าเรามาดูในต้นปีที่ผ่านมานะครับเราก็เห็นว่าทั้ง consumption ของซีเมนต์นะครับหรือว่าเหล็กนะครับที่ต้องนำเอามาใช้สร้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้มันก็ได้มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับของเศรษฐกิจ
ก็ยังมีการกระตุ้นจากภาครัฐเข้าไปอยู่โดยเฉพาะในฝั่งของโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ จริงๆ ภาพอาจจะคล้ายๆกับสักหลายปีก่อนที่เราเห็นภาพเดียวกันนี้ที่เกิดกับประเทศจีน ประเด็นสุดท้ายที่พี่สงสัยแล้วกันคือในช่วงสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาเราจะได้ยินนักลงทุนที่มีความสนใจหรือว่าเริ่มกลับเข้าไปลงทุนในอินเดียมากขึ้น มีการสะสมมากขึ้น เรื่อง flow หรือว่าเงินเข้าไปลงทุนในอินเดียเนี่ยตรงนี้เรามองกับเรื่องนี้ยังไง
คือถ้าเรามาดูเรื่อง flow นะครับ อินเดียเขาก็จะมีที่เรียกว่า เอส ไอ พี นะครับ หรือว่าเป็นเหมือน pension fund ของประเทศนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดู flow ตรงเนี้ยหลักๆ ก็จะเป็นรายย่อย ซึ่งก็มีการเข้ามาเรื่อยๆ ทุกเดือนนะครับ จนถึงกลางปีตอนตอนนี้เลยนะครับ ส่วน flow ต่างชาตินะครับต่างต้นปีก็อาจจะเห็น flow ว่ามีการ flow ออกไปบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับต่างชาติก็เริ่มค่อยๆ กลับมาแล้ว
น้ำหนักของ flow ระหว่างตัว domestic เองกับตัวต่างชาติ อันไหนที่มีผลกับตลาดอินเดียมากกว่า
จริงๆ ตลาดอินเดียนะครับพยุงโดยรายย่อยเลยครับ ถ้าเรามาดูจำนวนคนในประเทศของเขานะครับเราก็รู้ว่าเขาเป็นประเทศที่ประชากรค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งเนี่ยเม็ดเงินจากตรงเนี้ยบวกกับ middle class ของเขาที่กำลังเติบโตมากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนุนที่ดีของอินเดียนะครับ
โอเค ถ้าจากที่เราคุยกันมานะพี่อาจจะสรุปว่า outlook หรือว่ามุมมองที่เรามองกับตลาดอินเดียสำหรับปีนี้มีด้วยกันอยู่สัก สี่ เรื่องใหญ่ๆ อันแรกคือการที่เขาไม่ได้ฝักฝ่ายฝ่ายใดทำให้ไอการที่ตลาดกังวลกันเรื่องสงครามการค้าเนี่ยอินเดียกลายเป็นผู้ได้รับประโยชน์ตรงนี้ไป อันที่สองคือภาพ macro หรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของอินเดียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อที่ยังต่ำอยู่ แล้วก็แนวโน้มที่ธนาคารกลางเขาจะลดดอกเบี้ยทั้งคู่ดูเป็นปัจจัยบวกที่จะเข้ามาอยู่ในอินเดีย อันที่สามเป็นเรื่องของการใช้จ่ายของภาครัฐ โดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในประเทศก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกระตุ้น และสุดท้ายก็คือเรื่องของเม็ดเงินลงทุน โดยเฉพาะก้อนที่เป็น domestic flow หรือจากตัว pension fund ของเขาเองงั้นทั้งหมดเลยดูเหมือนจะเป็นปัจจัยที่ดี กับการลงทุนในอินเดีย แต่ต้องบอกนิดนึงค่ะว่าสำหรับใครที่สนใจที่จะเข้าไปลงทุนในอินเดียโดยตรง มันจะมีความยุ่งยากอยู่พอสมควร เพราะว่าด้วยความที่เขายังเป็นตลาด emerging market เนาะอันนึงก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของการเปิดบัญชี จะมีความใช้เอกสารเยอะ มีความยุ่งยาก บางอย่างจะต้องไปขอกับทางสำนักงานกลตการจะไปเปิดบัญชีที่นั่นจะต้องเปิด bank account ของที่อินเดียด้วยเพื่อรอรับเงินปันผลหรือว่าเงินค่าขายคืน และก็มีเรื่องของภาษีสุดท้ายเรื่องที่จะต้อง take เอาไว้ก่อนไปลงทุนนั่นก็คือเรื่องของค่าเงิน แปลว่าถ้าทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดก่อนที่จะไปลงทุนและเตรียมตัว ทางเลือกหนึ่งที่อาจจะง่ายกว่าสำหรับการลงทุนในอินเดียคือเราลงทุนผ่านกองทุนรวมอ่ะซึ่งใน part ของการลงทุนผ่านกองทุนรวมเองเนี่ยตัววันนี้ที่เราจะหยิบขึ้นมาคุยก็คือตัวกอง K อินเดียคิดเห็นยังไงกับการลงทุนในอินเดียคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ สำหรับกอง K อินเดียค่ะ กองทุนหลักของเขาเนี่ยคือตัว Goldman Sachs India Equity Portfolio ซึ่งต้องบอกว่ามีวิธีการคัดเลือกหุ้นแบบที่เป็น bottom up เน้นหาคุณภาพดี แล้วก็ราคาที่เหมาะสม ที่สำคัญอันนึงที่เราอยากจะเน้นย้ำก็คือว่าทีม Research ของกองทุนนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ที่อินเดีย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความใกล้ชิดหรือว่าได้เห็นอุตสาหกรรม ได้เห็นความเป็นไปในธุรกิจที่เกิดขึ้นที่อินเดีย แล้วก็ที่สำคัญที่เมื่อกี้เรียนไปแล้วนะคะนั่นก็คือเรื่องของค่าเงิน กองนี้เนี่ยมีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นก็ถ้าใครที่กังวลเรื่องค่าเงินก็เรียกว่าคลายกังวลไปได้ประมาณนึงเลยแหละ สิ่งที่เราอยากจะเอามาชวนคุยกันต่อคือผลตอบแทนของกองทุนนี้ ถ้าในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาได้อยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แต่ถ้าเราย้อนไปค่ะในช่วง สาม ปีก็จะสูงขึ้นมาหน่อยเนาะอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอผลตอบแทนน่าสนใจสิ่งที่เราอยากชวนไปดูต่อคือเอ๊ะแล้วกองทุนนี้เนี่ยเขาลงทุนในอะไรสำหรับ sector ใหญ่ๆที่กองทุนนี้มีการลงทุนเนาะแล้วเราอยากจะมาชวนคุยในวันนี้เช่นตัว consumer discretionary หรือว่าตัวที่เป็น communication วันนี้ไหนๆคุณนิวมาอยู่กับเราแล้วเนี่ยอาจจะลองพูดคุยให้ฟังหน่อยว่าบน sector ต่างๆที่กองทุนนี้ลงทุนและที่เกิดขึ้นในอินเดียตรงที่มีความน่าสนใจอะค่ะมีอะไรบ้าง
ถ้าเรามาดูอย่าง consumer discretionary นะครับ ถ้าเรานึกภาพไม่ออกเนี่ย ผมก็ยกตัวอย่างบริษัทหนึ่งมาให้แล้วกัน ก็คือ Zomato นะครับ ซึ่ง Zomato เนี่ยเปรียบในไทยก็คล้ายๆบริษัท Grab นะครับ ที่ทำเรื่อง food delivery นะครับ ซึ่ง Zomato เนี่ย market share เขาในอินเดียเนี่ยอยู่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าตลาดเลยแล้ว food delivery ในอินเดียเนี่ยก็ยังถือว่าเป็น sector ที่ยังเติบโตอยู่ คนอินเดียนะครับก็ยังมี demand ในการใช้มือถืออยู่นะครับ แล้วก็ในการสั่งอาหารเนี่ยก็เป็นเทรนด์ที่ยังเติบโตในอนาคตนะครับ ซึ่งเทรนด์ของ food delivery ในอินเดียเนี่ยก็เติบโตไปกับเทรนด์การเติบโต ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ดิจิทัลในอินเดียนะครับหรือ urbanization นะครับที่คนอินเดียจะมีอยู่ในเมืองมากขึ้นนะก็ต้องมีการสั่ง food delivery มากขึ้นเช่นกันนะ
งั้นนี่ถามเป็นความรู้ว่าการที่ประเทศเขาเนี่ยมันมีประชากรจำนวนเยอะมากมันเป็นตัวบวกตัวหนึ่งหรือเปล่ากับธุรกิจนี้
จริงๆ ประชากรเยอะมันก็ดีใช่ไหมครับ เพราะว่า มันสามารถมี consumption มีการจับจ่ายใช้สอยในประเทศได้มากขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเรื่องหลักๆเลยที่ตลาดอย่างอินเดียมีในหลาย ๆ ประเทศที่ aging แล้วนะครับ
อืมโอเค อันนี้เป็นตัวอย่างของ sector หนึ่งนะที่ดูน่าสนใจ อันถัดมาที่เมื่อกี้เราคุยกันไปคือตัว communication
ตัว communication service นะครับผมก็มีบริษัทหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนะครับคือชื่อ Bharti Airtel นะครับหรือถ้าเปรียบในไทยนะครับก็เป็นเหมือนบริษัท เอ ไอ เอส หรือ True นะครับที่ให้บริการเครือข่ายมือถือนะครับ ซึ่งบริษัทนี้ก็เป็นหนึ่งในบริษัท telecom ที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียเลยนะครับ คนอินเดียเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันว่า population ในประเทศเขาเนี่ยก็ยังจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ประชากรหนุ่มสาวต้องมีการใช้มือถือใช้โทรศัพท์กันมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกในการเติบโตของบริษัทนี้นะครับ ยิ่งคนมากขึ้นก็ต้องใช้มือถือกันมากขึ้น ก็ยังต้องใช้เครือข่ายโทรศัพท์มากขึ้นเช่นกัน
อีกธุรกิจหนึ่งที่เมื่อกี้ตอนต้นเรายังไม่ได้พูดถึง แต่ว่ามี weight ในกองทุนนี้ค่อนข้างเยอะนั่นก็คือพวกกลุ่มที่เป็น financial หรือ banking ตรงเนี้ยพอจะมีตัวอย่างของธุรกิจที่อยากจะมาเล่าให้ฟังหรือเป็นภาพรวมของธุรกิจนี้ในประเทศอินเดียไหมคะ
คือภาพรวมของ banking sector ในอินเดียนะครับ ก่อนหน้านี้สัก สองสาม ปีหลังเนี่ยนะครับ ทางรัฐบาลกลางของอินเดียเนี่ยเขาก็ได้มีการมา crack down นะครับ มีการจัดระเบียบในพวกเรื่อง unsecure loan นะครับ พวกสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้ธุรกิจเนี้ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะ เพราะว่ากฎระเบียบอะไรต่างๆ ในการปล่อยกู้เนี่ยมันก็เข้มงวดมากขึ้น ซึ่งการที่เขาไม่ได้มาจัดระเบียบเนี่ยมันก็ได้ทำให้ performance ของหุ้นใน sector เนี้ยมันก็อาจจะ underperform ไปนิดนึงนะครับในช่วง สองสาม ปีหลังนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย performance ก็ rebound มาค่อนข้างแรงนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากไม่ว่าจะเป็น rate cut นะครับ ซึ่ง อาร์ บี ไอ มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะครับที่ทำให้การปล่อยกู้ของแบงก์เนี่ยสามารถดำเนินการไปได้ง่ายขึ้น ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็ส่งผลดีต่อแบงก์ในอินเดียนะครับทำให้เขามีการปล่อยกู้ได้มากขึ้นนะครับ Credit growth ของอินเดียเนี่ยก็ได้มีการกลับมาอยู่ในที่ที่ควรจะเป็นนะครับที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์
ภาพของในแต่ละ sector ที่มีอยู่ในกองทุน K อินเดียก็เมื่อกี้recap ไปแล้วเนาะเพิ่งถามแทนนักลงทุนในเรื่องสุดท้าย ตอนต้นเราบอกว่ากองทุนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการลงทุนบางส่วนที่อยู่ในกลุ่มที่เป็น mid small ด้วย อยากให้ขยายความตรงนี้นิดนึงว่า mid small ของบริษัทต่างๆ ที่อยู่ในอินเดีย เราอาจจะยึดติดแหละว่า mid small ในไทยก็จะเล็กหน่อย แต่ mid small ของอินเดียเนี่ยถ้าเทียบไซส์แล้วเรามันต่างกันแค่ไหนอะคะ
เรื่อง mid small cap นะครับในไทยเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าเป็นบริษัทเล็กๆ หรือเปล่า เป็นบริษัทประเภทที่ว่าแบบคนส่วนมากอาจจะไม่ได้รู้จักอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเรามาดูที่อินเดียเนี่ย mid small cap ของอินเดียของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ บริษัทที่ทำรองเท้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเขาเนี่ยครับก็เป็น mid small cap ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเรื่องน่าเซอร์ไพรส์อยู่นิดหนึ่งในเมืองไทยอาจจะไม่ได้มีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นเทรนด์ที่เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับว่า mid small cap ของอินเดียเนี่ยก็คือบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่แล้วในอินเดียนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าเอามาหอมปากหอมคอแล้วกันสำหรับตัว sector ต่างๆ ที่มีอยู่ในกองอินเดีย แล้วก็ผลประกอบการที่ผ่านมาว่า ถ้าใครที่ฟังมาตั้งแต่ตอนต้นว่า outlook เป็นอย่างไร แล้วรู้สึกว่าเอ้ยอินเดียมันดูน่าสนใจ ตอนนี้กอง K อินเดียมีการลงทุนใน sector ไหน ผลประกอบการที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ก็วันนี้เราเรียกว่าเราเก็บมาฝากแล้วกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมองแค่ว่าอินเดียมีแต่ภาพที่ดูเป็น positive อย่างเดียวเนาะเราอาจจะต้องมาคุยกันนิดนึงว่าแล้วถ้าคนที่จะลงทุนเขามีอะไรที่จะต้องทำความเข้าใจก่อนหรือรู้ก่อนที่จะลงทุนในตลาดอินเดียบ้าง
อินเดียนะครับ ถ้า narrative ที่หลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนไทยหรือนักลงทุนต่างชาติมองกันนะครับ ก็คือเป็นประเทศที่จะได้ประโยชน์จากการที่มีการย้ายฐานผลิตมาจากจีนนะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยถามว่าจริงไหม ก็จริง
จริง
แต่ถ้าเรามาดูประชากรเขาถามว่าพร้อมไหมกับสิ่งสิ่งนี้
อืม
อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าประชากรอินเดียถือว่าเยอะก็จริงนะครับ
อืม
แต่ไม่ได้นับว่าเป็น skilled labor ขนาดนั้นนะครับ
อ่างั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาเปรียบเทียบดูก่อนว่าทางจีนกับเวียดนามถ้าเทียบเป็นบนทักษะของแรงงานแล้วเนี่ยดูเหมือนสองประเทศนั้นจะมี high skill ที่มากกว่าอินเดียโดยเปรียบเทียบถูกไหมคะอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนมีอีกไหมคะ
ครับ อีกเรื่องที่เราต้องมาดูนะครับ แล้วอาจจะเป็น characteristic หนึ่งที่ทำให้การลงทุนใน K อินเดียเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ได้อานิสงส์จากการจับจ่ายใช้สอยในอินเดียโดยตรงนะครับ ก็คือการที่กองเนี้ยก็มี exposure ในหุ้น large cap ซึ่งหุ้น large cap ในอินเดียเนี่ยเป็นหุ้นที่มีรายได้นะครับจากนอกประเทศนะอย่างหุ้น Infosys นะครับก็เป็นบริษัทที่ outsource ไอ ที นะครับแล้วก็มีรายได้มาจากนอกอินเดียนะครับหรือว่าบริษัทยาในอินเดียนะครับก็มีการ export ยาไปนอกประเทศนะครับ
อืม
ซึ่ง large cap เนี่ยชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่ทุกบริษัท large cap นะจะมีรายได้มาจากอินเดียจากการจับจ่ายใช้สอยในประเทศนะครับ
สรุปภาพทั้งหมดของอินเดียวันนี้ที่เราคุยให้ฟังกันอีกทีนึงนะคะต้องบอกว่าในช่วงที่หลายประเทศเขากำลังฮึ่มๆกันอยู่เกี่ยวกับสงครามการค้าเนี่ยแล้วอินเดียดูจะเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากเหตุการณ์ครั้งนี้เอาลุกหนึ่งที่เมื่อกี้เราคุยกันอันแรกคือว่าด้วยความที่เขาเป็นประเทศที่ยังไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดเลยมันทำให้เขาได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้น้อยมากหรือแทบจะเรียกได้ว่าได้ประโยชน์จากสงครามการค้าเลยก็ได้เรื่องที่สองค่ะถ้าเราไปดูภาพของเศรษฐกิจมหภาคหรือว่าภาพเศรษฐกิจโดยรวมของอินเดียตัวเงินเฟ้อเองก็ยังไม่ได้สูงแนวโน้มของการลดดอกเบี้ยก็ยังมีซึ่งทั้งคู่นี้มันส่งผลบวกกับภาพเศรษฐกิจโดยรวมของอินเดียเรื่องที่สามนะคะเป็นเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐที่ยังคงมีอยู่ในระดับสูงโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในประเทศแล้วก็เรื่องสุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของ flow เม็ดเงินลงทุนของนักลงทุนในประเทศโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น pension fund จากภาพทั้งหมดเนี่ยก็เลยพอจะบอกได้ว่าเป็น outlook ที่ดีเนาะสำหรับการลงทุนในอินเดียและทางเลือกสำหรับนักลงทุนที่ง่ายหน่อยในการที่เราจะไปลงทุนในอินเดียนั่นคือลงทุนผ่านกองทุนรวมซึ่งทางกสิกรเราเองเนี่ยเรามีตัว K อินเดียและอย่างที่เมื่อกี้คุณนิวมีการสรุปภาพไปแล้วนะคะว่า sector ต่างๆที่กองทุนนี้ลงทุนอยู่ไม่ว่าจะเป็น financial ตัว communication หรือว่าตัว consumer discretionary ทั้งหมดเนี่ยดูจะมีปัจจัยสนับสนุนสำหรับการลงทุนโดยเฉพาะในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้านะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยกองทุนนี้มีทีม research ที่เขาอยู่ในประเทศอินเดียซึ่งก็จะใกล้ชิดกับการเห็นตัวธุรกิจใกล้ชิดกับข้อมูลและมีการป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินสูงถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะและนั่นก็เป็นภาพทั้งหมดค่ะที่วันนี้ทางคุณนิวกับเพิ่งเอามาฝากเพื่อนๆนักลงทุนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิวมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง K WEALTH Channel นะคะ แล้วไว้คราวหน้าค่ะ เราจะหาเรื่องดีๆมาฝากกันอีกแน่นอนเลยค่ะ